ก็มีงานทึมอีกแล้ว
โอ้เป็นอะไรหรือเปล่าครับเพื่อนเราเห็นหัวนายแดงๆมาแต่ไกลเลย
ไม่อ่วมนะได้นะ
เอ้าเป็นอะไรเราแค่ถามเป็นอะไรอู้มันจะแบบต้องจะจับ
บวกกี่ลูกไอ้บอสบวกปะ
บวก
บวก3
ไอ้โก
ว่าไงเพื่อน
ตอนที่มึงเล่นอ่ะ ตอนที่มึง
คือกูอ่ะ
ตอน
ฟังบอส
คือกูไปเล่นตรงแหลมฉบังมาใช่ไหม แล้วทีเนี้ยโอเวอร์เขายืนตรงกล่องพวกกูยืนตรงหน้าผา และทีเนี้ยมันมี SMD กับ Diamond Head Diamond Head อยู่ตรงนั้นแหละถูกไหมโกแต่ SMD อ่ะมันยืนหลังหินกูเห็นแต่กูกล้าพูดเลยกูเห็นว่า SMD มาแต่กูเห็นแบบ 2-3 คนและเห็นแล้วกูไม่รู้ด้วยว่า Diamond Head มาจนแบบพี่เกตเดินเข้ามาคุยตอนเหลือประมาณ10 กว่าวิอ่ะสุดท้ายว่าแบบเอ้ยพี่ไม่ได้เล่นนะ แล้วพอพี่เกตเขาบอกกูปุ๊บแล้ว SMD มันก็ยกยาแล้วก็ใส่กูเลย แบบมันก็ไม่ได้มากู
แล้วเขารู้ไหมหนูว่าเสียไม่ได้เขารู้ไหมว่า Diamond Head ไม่เล่น
กูว่าน่าจะรู้แต่กูเพิ่งมารู้แล้วมันก็กินยาแล้วก็ใส่กูเลย
เขาไม่ได้อยากให้ยา
ก็ไม่ก็คือเอาง่ายๆ
ปกติอ่ะถ้าแบบถ้ามันจะเล่นมันก็จะบอก มันก็จะเดินมาให้เห็นหรือเดินมาคุยก่อนอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันไม่ได้คุยก่อนเลยแล้วมันก็หลบหลังหินกูไม่รู้ด้วยว่าแบบ
ไม่คือกูว่างี้คือกูว่าตอนแรกมันมีแค่3
อันนี้เข้าได้ปะเนี่ย
มึงเล่าถูกต้องไหม
เอาได้
โอเวอร์มาตี้แรกไรลักมาตี้สอง SMD มาตี้สาม
คือ
แล้วไดมอนด์เฮดก็มา
ไดมอนด์เฮดมาสี่คน
ก็นึกว่าไดมอนด์เฮดจะเล่น
แล้วคือแต่คือกูว่าที่เขาเล่นเลยอ่ะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วป่ะว่าไดมอนด์เฮดไม่เล่นอ่ะ
กูว่าน่าจะรู้ก่อน
แต่กูไม่รู้ไง
ใช่แต่คือเราอ่ะไม่รู้ไง
ใช่แล้วพอพี่เกตวิ่งกลับไปอ่ะกูเลยกำลังจะวิ่งบอกเพื่อว่าเราต้องเจอเพื่อนยังถามเลยว่า เราต้องเล่นกับใครกูกำลังจะพูดแล้วเขาก็กูเห็นเขาดกยาแล้วเขาก็ใส่เลยกูเลยแบบไม่ได้ตั้งตัวกูก็เลยแบบ บัฟใส่ในที่เล่นไปเลยอ่ะแบบ จะเล่นแบบไม่คุยเลยใช่ไหมไอ้บังก็เอาเลยแหละตามน้ำเลยอ่ะ ก็พังอ่ะตรงนั้นอ่ะกูก็ใส่พังเลยอ่ะ
ไม่น่ารักเหมือนตอนเข้าวงการใหม่
เพราะว่ากูไม่รู้หรอกฝั่งเขาโดนกูพูดอย่างเงี้ยมันรู้สึกอะไรแต่แค่กูรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำกับกูแบบเนี้ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่ากูรู้สึกอะไร
ถูกอันนี้จริงนะพี่
เพราะถ้าแค่เดินมาคุยว่าเอ้ย แค่เดินมาคุยกับกูว่าแบบ มาพี่เล่นกี่โมงหรือว่าแบบเอาเลยนะเสร็จแล้วเอาหมดเวลาหมดเอาเลยนะแค่นั้นอ่ะก็พอเลยเว้ยกูไม่ได้ต้องการอะไรเลยแต่อันนี้แบบ ถ้าโอเวอร์ก็ไม่รู้นะว่าแต่บางทีก็ไม่เล่นเขาคิดว่าแบบ2-2อ่ะ2-2อ่ะเจอก่อน
มานาทีสุดท้าย
ใช่โอเวอร์เขาก็เพิ่งวิ่งออกไปยืนอยู่สุดแหลมอ่ะ
เฮ้ยมีอะไรกันอ่ะทำไมตรงนี้อยู่เยอะจัง
คือโอเวอร์ก็เดินมาคุยกับพี่เกตแล้วก็ไอ้โบ๊ทพร้อมกันสามขาแก๊งใช่ป่ะแต่ SMD ไม่ออกมาใช่ไหมโบ๊ทจำได้
ทำไมบีโบ๊ทไม่น่ารักมันตอนเข้าวงการใหม่
ๆเขายังไม่รู้เลยว่า ว่าไดมอนด์เฮดไม่เล่นอ่ะ
ทำไมเขาถึงไม่ออกมาทำไมเขาถึงไม่ออกมาคุย
ไม่รู้มันหลบอ่ะมันหลบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
กูถึงได้ถามว่าที่เขาไม่ออกมาคุยเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าไงวะ
สองแง่สองงาม
เขาคิดว่าเรารู้มั้งว่าไดมอนด์เฮดไม่เล่นอ่ะแต่เราไม่รู้ไงเราหินมันบังไง
อันนี้ผม
หินบังจริงนะสาระเลยอันนี้กูพูดจริง
ผมไม่รู้นะในมุมผมว่าเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าไดมอนด์เฮดไม่เล่นแต่เขาแบบว่าแบบที่เลือกที่ไม่มาคุยเพราะว่าเขาอยากได้เปรียบฉวยโอกาสเปิดก่อนใช่ปะ
เพราะว่า
เรายังยืนมึนกันอยู่เลยอะพี่
ถ้าเขาคิดสองมุมมาถ้าคิดถึงมุมเราอะถ้าคิดว่าเราไม่รู้ว่าเขาก็ควรมาคุยเว้ยแต่นี่คือเขาไม่ได้คิดไงเขาคิดแค่มุมเขาแล้วเขาก็เล่นเลยถูกไหม
คืออันนี้คือในมุมเขาอะสิ่งที่เขาเห็นอะคือเขาเห็นว่าไอ้โบ๊ทคุยกับสเก็ตอยู่เพราะยืนคุยอยู่หน้าเขามึงเข้าใจปะ
เออ
คือเขาเห็นว่ายืนคุยกันอยู่
โอเวอร์ก็คุยสามแก๊งอะ
ถูกแล้วสักพักพอเวลาหมดพี่อุ้ยก็ยืนตัวเอ๋ออยู่เงี้ยแล้วเขาก็มา
ยกใส่พี่อุ้ยชิวเลยอะ
ฟรีอ่ะ
แล้วตีแล้วก็ตายสองตายสอง
ไม่ตอนนั้นพวกกูยังพูดกันเลยว่าแบบเอาเล่นแล้วเหรอเล่นแล้วเหรอคือแบบทุกคนแบบเบื่อจัดมึงเข้าใจป่ะแล้วเขาก็ไม่ได้มีแบบ ปฏิกิริยาอะไรตอบกลับมาอะไรเงี้ยนึกออกใช่ปะ
ใช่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 
คือพอพวกกูพูดว่าแบบเอ้าเล่นแล้วเหรอเอ้ยเอ้ายังคุยอยู่เลยอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรคือเขาแบบ ไม่ได้โต้ตอบอะไรกลับมาก็คือแบบเล่นต่อ เล่นต่อจนจบ
ใช่ใช่ใช่
เอางี้ดีกว่าว่า
ถ้าเป็นกูก็เลยมองว่ามีอะไรกูก็ไม่อยากคุยแล้วไงกูขี้เกียจคุย
ไม่แล้วสภาอยู่ไหม คนที่
ไม่มีไม่รู้อ่ะ
กูว่านะ
ปกติเขาจะมี
กูว่าคุยกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอกพรุ่งนี้มันจ่ายยาเสร็จมึงเอาแม่งเลยเฮีย
มันไม่รู้แต่เราตีเรื่องอะไรอ่ะ
ก็นี่ก็คุยแม่งเรื่องนี้แหละไอ้เฮีย
ตีไม่ได้เรื่องเนี้ย
ไอ้สัตว์ก็มันเล่นลิ้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ถ้างั้นมึง
มันเลื้อนอ่ะ
ถ้างั้นมึงก็ไป
หาสักเรื่องเลยมึงก็สะกิดไม่ไปเรื่อยๆ
มันเกิดจากการที่อยู่ตรงกลางกล่องแล้วแม่มาคุยกันถูกไหมทุกเป็นตัวแทนแก๊งถูกป่ะ
ไม่
กูกำลังคิดแบบ
คือไดมอนด์เฮดเขามาทีหลังเว้ยมึงเข้าใจป่ะคือเขามาตอนที่แบบมันเหลือแค่ประมาณตอนที่สเก็ตแลนด์ยืนคุยกับโบ๊ทอะมันเหลือแค่10 กว่าวิแล้วอะมึงเข้าใจ0.10 กว่าวิอะแล้วคือก็ยังคุยกันอยู่อะ มึงเข้าใจ feel แบบก็ยังคุยกันอยู่ปะ
เข้าใจ
คือไอ้โบ๊ทยังกลับมาไม่ถึงบอกพวก
ไปตอนที่
เพราะว่ากูอ่ะตอนพี่เกตวิ่งกลับไปกูยังมองเลยเอ้าทำไมเขาไม่ออกเขามี4 คนกูวิ่งกลับมากูยังมองอยู่เออเขามี4 คนเออเขาไม่เล่นกู กำลังบอกเพื่อนว่าเพื่อนถามว่าเล่นกับใครกูบอกว่าเล่นกับเอสไม่ดีพอกูกำลังพูดอ่ะมันดกยาแล้วอ่ะ
ดกยาแล้วยิงแล้วก็ซัดเลยวิ่งมาซัดชิวๆเปิด2 คิว
สุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวกูมานะกูไปเอาแม่งก่อน
แต่เมื่อแบบกู top form ไงมันก็เลย comeback ไง
ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่คิมใจเย็นครับ
มันมั่วไอ้เหี้ยน่ะอย่าไปสนใจเลยเออมันมั่วทรงมันหลุดไอ้เนี่ยน่ะ
คือสามแก๊งคุยกันแต่แก๊งไม่คุยแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ใส่เลยอ่ะไอ้เหี้ยแบบมันประมาณนั้นแค่มันประมาณนั้นนะเพื่อน
1342ครับพี่ชา
เออนั่นแหละ
แต่กูได้หมดกูบอกไว้เฉยๆกูไม่ได้อะไรหรอกแต่กูแค่รู้สึกว่ามัน
เช่าเข้า
แค่คุยกันมันไม่ยากหรอก
เอ้ยน้องกูถามหน่อยว่าตอนที่มึงบอกว่าเอ้ามึงจะเล่นไม่คุยใช่ปะแล้วมันพูดว่าไง
กิบเงียบ
ไม่เขามาคุยกับบางตอนสุดท้ายแล้วตอนนั้นคือโอเวอร์เขารอไงน้องก็เลยไม่ไปบอกบางว่าเดี๋ยวค่อยคุยไหมเพราะเดี๋ยวเราต้องเล่นต่อ แล้วบางก็บอกว่าเออเดี๋ยวค่อยคุยกับพี่โกอะไรเงี้ย
คือฆ่าไปพูดไปอ่ะ
ไม่รู้หลังจากนั้นเขาติดต่อมา แต่ถ้าพูดก็คือ ไม่รู้ดีคือเข้าใจนะว่าแบบเวลามันหมดก็ควรเล่นอ่ะแต่น้องว่าแบบ มันก็
รู้เวลาหมดคนเล่นแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
มันก็มาพูดกับเราหน่อยหน่อยไหมอ่ะนึกออกใช่ปะ
ประเด็นมันเวลานอกจากเวลาหมดมัน
ไม่รู้ดิใจเขาใจเราอ่ะ
ถ้ามันมาสี่ตี้อ่ะเพราะว่าไอ้เกมมึงเห็นเมื่อกี้ปะ เราออกมาคุยกันอ่ะก็สุดท้ายอ่ะกูมายืนก่อนไม่ใช่สองคนแรกก่อนเห็นไหมแล้วเราก็ต้องไปเรียกโอเวอร์กับเรียก SMD มาคือกูก็ไม่รู้ว่าต้อง
ใช่ไงสุดท้าย
ต้องอัญเชิญมาหรอเข้าใจไหมว่าสุดท้ายมันก็ต้องมาคุยอ่ะมึงจะได้รู้ว่าใครเล่นกับใครเว้ยจะได้คุยกันรู้เรื่องเข้าใจปะ
แล้วประเด็นน่ะฝั่งมันน่ะปิดตัวกูไม่รู้ด้วยว่ามีกี่คน
ปิดตัวด้วย
ใช่
เขาเพราะเขาอยู่หลังหินไม่ได้ออกมา
แหลมฉบัง
แหลมฉบัง
แหลมปะไอ้เหี้ย
คือมึงนึกออกใช่ปะว่ามันมีหินก้อนใหญ่หินเหนือ ที่มันไปทางไม้อ่ะเขาว่าอยู่ฝั่งนั้นแล้วเขาแอบหลังหินกันแต่พวกกูอยู่ฝั่งตรงข้ามคือแบบพวกกูก็ไม่รู้ว่าเขามีกี่คนหรือว่าอะไรเงี้ย
คือระหว่างเรามัน
คือเขาออกมาทีเดียวก็ตอนเขาเล่นอ่ะ
มันเหมือนหินที่อาบังแบบ
เอางี้
ออกไปมีใครแบบยกมือ
ถามคำนึง
วิ่งไปตรงกลาง
ไอรีพรุ่งนี้ cancel ซ้อมอีสปอร์ตได้ปะ
เอาไงมึงไปทำเรื่องให้มันยื่นผ่านให้
ไม่งั้นพรุ่งนี้มึงเตรียมตัวให้พร้อมสภาเปิดเดี๋ยวไปยื่น 10M ตีก็ตีไม่ตีก็ให้มันเปลี่ยนสีสูตรจบ
แข่งเสร็จเราเจอกันนะพรุ่งนี้พี่ชายมีแข่ง
ไม่กูว่านะเว้ย
แค่นั้น
คุยอะไรเยอะได้
เรายอมเราเสียได้ 10M ถ้ามันไม่อยากเปลี่ยนสีสูตรก็ตีถ้ามันอยากเปลี่ยนก็ให้มันไปลงใหม่จบ
ไม่แต่กูว่ากูถ้าเก่าว่ากูยอมให้เขาใช้ได้นะเขาพูดจาดีมากอะ
แค่นั้นแหละ
แต่พรุ่งนี้กูไม่อยู่ไอ้เหี้ยสาระนั่นเนี่ย
คือถ้ากูไม่อ่ะกูมองว่าคือถ้า
บ้าอำนาจ
มึงจะเปลี่ยนอ่ะมึงก็ควรจะเปลี่ยนทุกแก๊งอ่ะ
ถูกไม่เอา
ไม่งั้นมันจะมีคำพูดว่าเป็นสิทธิพิเศษเว้ย
จริงนะพี่แบบใครไม่เปลี่ยน
มันจะเป็นที่ปาก
เดี๋ยวเราเอาเก่าเวอร์เดี๋ยวเราก็ต้องตีกับเขาอยู่แล้วแต่กูหมายถึงว่าถ้าจะเอาเสียงไม่ได้ก่อนก็พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจัดการเลยจบ
อ๋อ
ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้หมด
เพราะว่าไอ้โกไปคุยกับชิมแล้วไม่ใช่เหรอเรื่องจะตี
ผู้หญิงด้วยนะเอาผู้หญิงด้วย
ยูไม่บอกแหละ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูกใจ
เฮ้ยบังเป็นไรอ่ะ
โหลครับ
บางนี่ไงบางเขาคุยกับบางป้า บางตอนนี้ตอนแรกเขาคุยกับบางว่าอะไรอ่ะ บางมาเนี่ยดิบาง
พี่ฟิว
เอาเลยไหมล่ะไอ้โกรธกูไปแทงหัวมาให้คนไหนทำมึงไอ้บอส
สีดำก็จ่ายอาทิตย์ละ 5M อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกเขาคุยกับบางว่าอะไร
ไม่ต้องมาจ่ายได้ตังค์
หยุดก่อนคืออะไร
ที่เขาคุยกับมึงอะไรที่กูเดินไปบอกว่าเราเล่นอดับก่อนไหมคือเขาพูดว่าอะไร
อ๋อคือกูถามว่าไม่คุยกันหรอไปอยู่ตรงนั้นใครจะเห็นว่ามีกี่คน
แล้วไงเขาตอบอะไร
เขาตอบว่าก็ผมเห็นว่าเวลาหมดผมก็เริ่มเลย
ใครวะที่นั้นใครมึงรู้จักใครมา
กูคุยกับหมึก หมึกก็บอกว่าก็เวลาหมดก็เห็นว่าเวลาหมดก็เริ่มเลย
ไม่กูว่าเขาก็มองในมุมเขาแหละเราก็ไม่ต้องสนใจมุมเขาแล้วก็มองในมุมเราแค่นั้นที่เขายังไม่ได้มองมุมเราเลยเราก็ไม่ต้องสนใจมุมเขาหรอก
ใช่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 พี่คิมใช่ใช่
เราก็นี้พอมึงไม่ต้องไปคิดแทนมันหรอกไอ้เหี้ยมันจะคิดที่อะไรของมันนะต่อให้มันถูก
สล็อตทำให้คนเปลี่ยนไป
จริง
ใช่พี่คิมใช่ใช่ใช่พี่
มึงไปนั่งคิดหาคำตอบแทนมันนะมึงไม่ได้อะไรหรอกไอ้เหี้ยสุดท้ายมึงก็ไม่ชอบมันอยู่ดีตอนเนี้ยมึงก็เอาแม่งไปจบๆแค่นั้นแหละเหี้ย
แต่เรา
ไม่ต้องไปนั่งแบบคิดเยอะ
ช่วยคนแคปหน่อยได้ไหม
แต่ถ้ามองในมุมถ้าเป็นเรื่องเนี้ยไม่ได้เล่นหรอก
ก็บอกว่าเรื่องเสียได้เล่นอยู่แล้วก็จบแค่นั้นเองถ้าอยากตีอ่ะพรุ่งนี้มันก็ยินไปเลย10 ล้านไม่ตีก็ให้เขาเปลี่ยน
แล้วเขาเปลี่ยนอ่ะ
ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนก็จบเราก็ใช้สีดำ
เปลี่ยนก็ไม่เป็นไร
ก็เรื่องของเขา
เปลี่ยน
เราเสียได้อยู่แล้ว10 ล้าน
แต่กูอยากให้ลองไปคุยเรื่องไอ้ airdrop ก่อนนะว่ามันจะยังไง
คุยกับใคร
ก็คุยทั้ง
ก็เขาบอกกับบังนี่ว่าเขาจะมาคุยป่ะ
เขาอ่ะ
ที่บัง
ไม่คือมึงบอกมึงเบรกกูไว้ก่อนว่าไอ้นี่ไงกูว่าโอเคถ้าตอนนั้นกูบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวค่อยไอ้นี่ก็ได้
แล้วลูกนั้นมีสภาดูอยู่ปะ
ไม่มี
ไม่รู้
ไม่น่ามีมั้งกูไม่รู้
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
แล้วไหนตอนนี้บอกจะมาคุยไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาอาจจะคิดว่าเราจะเป็น
ไม่น่ามีอะไรหรือเปล่าว่าไม่ไม่เราอาจจะไปคุยมันก็ไม่น่ามีอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าเขาเล่นตามเวลาหรือเปล่า
มันก็เอาถามมาถามผิดกฎมันก็ไม่ได้ผิดกฎไอ้เหี้ยแต่สุดท้าย
ใช่มันไม่ผิดกูบอกแล้วมันไม่ผิดแต่มันแค่
มันใจเขาใจเราเว้ยคือกฎอ่ะมันถูกใช่แต่คือเราต้องลอง
ไอ้โกพูดอะไร
ถ้าเป็นเขาที่ยืนคุยอยู่แบบนั้นบ้างแล้วเราเล่นเลยอ่ะ
มันดูเกรียนพี่มันดูเกรียนนะว่าง่ายนะเหมือนเกรียน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรหรอกครับมันเสียเปรียบครับ
ฟังกูนะเราเล่นกับไดมอนด์เฮดมาตั้งเท่าไหร่เราไม่เห็นเคยมีปัญหากับแม่งเลยถูกไหมล่ะ ก็มีบ้างเล็กน้อยแบบปาดไปแล้วก็คุยกันตลอดเข้าใจไหมกูคุยพี่เกตคุยนู่นคุยนี่ไม่อ่ะ
อันนี้ก็จริง
ไอ้เหี้ยเราเล่นกันมาเราเล่นกันมาสองแก๊งตั้งเท่าไหร่ไอ้เหี้ยกูพูดถูกปะ
โอเวอร์ไดมอนด์เฮดฮิโรชิเราไม่เห็นมีปัญหาเลยครับพี่ชาย
ไม่
มีปัญหานี้บ่อยจัดเลยใช่เลย
เสียงมันพูดโคตรตอแหลอ่ะ
คือเอาแค่นี้คือแบบว่าการที่มึง ไม่รู้นะกูรู้สึกว่าการที่มึงจะแบบว่ามึงเข้ามาอยู่ในวงใช่ไหม มึงก็ควรจะต้องมาให้ยืนให้ดูว่ามีกี่คนเข้าใจป่ะแบบพอมึงยืนให้ดูว่ามีกี่คนแล้วมึงก็ค่อยไปอยู่ในมุม position ที่มึงอยากจะเล่นสุดท้ายอ่ะมึงลองคิดดูถ้าวันหนึ่งเรามี9คนไอ้เหี้ยแม่งเอาไปในพุ่มสัก3คนไอ้เหี้ยล้อลอยหลังปืนเขากูทำได้ดีงั้นนะน่าเกลียดปะล่ะ
รออะไรอย่างน่าเกลียดอ่ะมันไม่สมควรไม่มีจรรยาบรรณนะง่ายๆเลยนะพี่บัง
ไม่ มึง
เป็นเหี้ยอะไร
มันก็เป็นวิธีการเล่น
กูพูดถูกไหม
ไอ้บางฟังกู
ก็ถูกมันก็ถูกแต่
พี่พูดทุเรศมากเลย
กูจะบอกให้นะว่าไอการที่เข้าวงตรงไหนแล้วสุดท้ายแล้วมันมีกี่คนอ่ะ
มันอยู่ที่วิธีการเล่นไม่ใช่หรอเราก็เคยพูดกันอยู่อันนี้มันว่ามันไม่ได้มีผลหรอก
มันสิ่งสำหรับกูที่จะบอกคือ คือเขาอะรู้ได้ไงว่าไดมอนเฮดไม่เล่นเข้าใจไหมคือทางที่ไดมอนเฮดมาถูกไหมล่ะหรือเขาไม่เห็นไดมอนเฮดเลยเข้าใจความหมาย
เขาคุยกันก่อนหรือเปล่า
อะไร
เขาอาจจะถามกันแล้วหรือเปล่า
ถ้าแม่
ไม่เอาถ้าบอกว่าเห็น Diamond Head อ่ะคือ Diamond Head อยู่ข้างหลังเขาเว้ยแล้ว ข้างหลังกูมันเป็นหินใหญ่และข้างๆหินมันก็เป็นพวกเขาไง คือกูอ่ะไม่เห็นทั้ง Diamond Head ไม่เห็นทั้ง SMD ว่ากี่คนอ่ะ
กูไม่ได้อยากใจอ่อนนะแต่กูอยากคุยด้วยเหตุผลก่อนอะเข้าใจความหมายปะเพราะกูรู้สึกว่า มันไม่ได้ผิดที่ว่าเขาในมุมกูนะมันไม่ได้ผิดที่ว่าเขาอะ แสดงตัวมากี่คนมันเป็นสิทธิ์ของเขาเขาจะมาหนึ่งจะแสดงตัวกี่คนแต่ถ้าเขาจะเล่นอะเขาอยู่ในวงเขาต้องเล่นเข้าใจไหมนอกจากเขาจะมาบอกเขาจะไม่เล่นถูกไหมโบ๊ทเหมือนในบอลเฮดที่มาบอก
ถูก
แต่ว่าแค่ความรู้สึกของเราคือ พอเรารู้ไดมอนเฮดไม่เล่นอ่ะเขาก็วิ่งมาเปิดเราแล้วถูกไหม
ถูก
คือเรื่องถ้าเรื่องกฎอะเขาทำถูกเว้ยแต่ถ้าในแง่แบบใจเขาใจเรา
สองคนอะ
ไม่ได้ไง
แบบไม่รู้เรื่องอะ
ไม่พี่โกผมมองว่าเรื่องการแสดงตัวผมว่าควรมาแสดงนะคือ
ไม่อะว่ามันคือวิธีการเล่นเว้ย
วิธีการเล่นเว้ยเค้ก
มันคือการวิธีการเล่น
ไม่อ่ะสมมติเขาอ่ะ
แล้วมึงไม่เคยเล่นแบบนั้นหรอ
ไม่มึงฟังกูก่อนดิ
คืออันเนี้ยมันอยู่นอกเหนืออันนี้กฎเลยถ้าเกิดมันจะทำอย่างนั้นอ่ะสภาหรืออะไรเงี้ยเขาก็ต้องมาชี้กฎอันนั้นตั้งแต่แรกเข้าใจปะแต่เนี้ยคือมันไม่ได้มีการชี้แจงแบบว่าอย่างนั้นไงก็คือปล่อยมันไปเว้ยเรื่องการเล่น
มึงก็ไปคุยไปเลยมึงก็ไปคุยแบบที่โกบอกแต่ถ้ามันพูดจาไม่ดีอ่ะหรือไม่เข้าหัวมึงก็เอาไปเลยจบ
ถามว่าอันนี้ผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะการเล่นเอาจริงพวกเราก็เล่นกูก็เล่นใครก็เล่นที่อื่นก็เล่นบางคนถูกปะล่ะเพราะมันคือการเล่นมันไม่ได้มีกฎไงเข้าใจปะมันเลยเป็นช่องโหว่แบบนี้เนี่ยกูถึงบอกว่าสังคมมันบีบมันต้องทำแบบนี้แหละเพื่อน
แต่กูประกาศ story
ให้ทีมไปเหี้ย
ระวัง
เปลี่ยนเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ก่อนเริ่มเราก็บอกกันตลอด
ไอ้เหี้ยมันเหมือนเหี้ยอะไรเนี่ย
หัวหรอก
ไอ้เหี้ยเรือ
เป็นไร
เรือจริง
มันอย่างเงี้ยแหละมันไม่ได้เหมือนกับที่ว่าต้องแบบว่าลองเวลาหมดแล้วค่อยคุยกัน
เดี๋ยวนี้แกเลื้อนจังวะพี่ปั้นอ่ะกูเพิ่งเห็นเขามุมเลื้อนเนี่ย
ไม่หรอกกูว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเล่นแบบนั้นแต่แค่ถ้าเป็นเขาบ้างเขาจะโอเคไหมมึง get feel ในมุมนี้ปะคือโอเคเขาบอกว่าเวลามันหมดแต่ถ้าเป็นเขาที่ยืนคุยแล้วเราเป็นคนเล่นอ่ะถามจริงๆว่าเขาจะโอเคหรอ
เปิดก่อนโคตรเกรียนครับ
แบบเขายืนนิ่งๆสองคนแล้วเราวิ่งไปเปิดแบบตายฟรีสองตัวเขาโอเคถูกปะ มันคือใจ
แต่ตอนนี้เราจะยังไง เอามันก็วนมาเรื่องเดิม
ไปก่อนค่อยๆ
ไปนอนฝันดี
ไปนอนแยกย้ายนอนสำหรับกูนะ
เนี่ยเขามาติดต่อหน้าบ้านอ่ะดูหน้าบ้านเลยนะ
เด้
เอเกนมั่วอีกแล้วเอเกนมั่วบ้านไงละ
เกนมั่วบ้านงานเนี่ย
มั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้ว
มาเดี๋ยวกูสรุปเลยก็คือนั่นแหละรอคุยพรุ่งนี้ว่าในมุมเขาว่าเป็นยังไงเพราะว่าหรือจะเรียกคุยคืนนี้เลยมีใครอยู่
เอาพรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้ไหม
ไม่กูบอกให้ถ้าเกิดคุยพรุ่งนี้
เลยคุย
ทำไมต้องคุยพรุ่งนี้คือเรื่องมันเกิดตอนนี้ก็คุยตอนนี้ดิ
คุยพรุ่งนี้อารมณ์จะเปลี่ยนเว้ยถ้าคุยตอนนี้แบบเนี้ย
ไม่ใช่คือเรื่องมันเกิดตอนนี้ก็ควรคุยตอนนี้ไง
เดี๋ยวกูประกาศตอนนี้ให้
พรุ่งนี้มาก็ลืมรายละเอียด
จะไปหาหรือว่าให้เขามา
ให้เขามา
ไอ้โกดจะไปหาหรือให้เขามา
ให้เขามา
ไปรถว่างสามไปเอาไปด้วย มึงคุยเสร็จอ่ะไอ้เหี้ย
ตอนใจเย็นหน่อยตอนเป็นอะไร
ผมเสมอพี่ตอน
มันน้อยใจเว้ย
ตอนไม่เอาตออย่าตายเลยเดี๋ยวเวลาเผาแล้วมันเหม็น
อันนี้คือใครหรอ อันนี้คือใครหรอชื่อไรลักษณ์น่ะ
เฮียเกตอะไรจะมีใครไม่รู้ถามอยู่
อีเกตมึงอีกแล้วเหรอ อีนางตัวดี
หาเดิมพันดีกว่าว่ะเฮ้ยไม่ได้เดิมพันเปล่า
พี่ตอนแต่มันเข้าใจได้ทั้งสองมุมครับพี่ชาย
ลองกับผมมาละพี่โต
เฮ้ยฮัลโหลตอบไปนอนเถอะเพื่อนไอ้เหี้ยเสียงมึงดูแบบไม่ไหว
เข้าใจพี่เสมอครับพี่ชาย
มุมปากเบาๆยอมไม่ได้
เดี๋ยวจะนอนแล้ว
ฮะใครด่ามึงขนาดนั้นไอ้ตอน
ไอ้ที่นี่เขาทำอะไร
คอมเป็นไงบ้างวะลุง
ผมไม่ว่าผมไม่ได้ไปสะกิดใครหรอกผมไม่รู้ไงว่าทำอะไรเว้ยไอ้เหี้ย <coughs> นอนผมก็ยังไม่นอนไอ้เหี้ยแม่ <coughs> เบรกเวลานอนกูอีกเหี้ย เครื่องกาแฟไม่ได้ปิดเลยสัตว์ทำ
มึงอนุมัติยังอ่ะ
เหี้ยกูหงิดแล้วด้วยไอ้ควย
เปลี่ยนชุดยังเปลี่ยนชุดยัง
ทุกวัน
เดี๋ยวฝั่งเสียไปได้พูดก่อนเลยครับ
คิมมันเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้คิมมึงว่ามือกูออกไปปั่นสล็อตกันไหมเพื่อนปล่อยตรงนี้ไว้เถอะ
ไหนน้องอธิบายก่อนสิ
เคยมีปัญหาไง
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น
อยากเป็นสะพานเหรอ
เดี๋ยวผมตัดให้เล่นนะ ราคาในใจผม45ใบหลังรีใส่เลย24 ชั่วโมง
รีต่อไป7 โมงนะ